สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพจบันแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่อง ทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ ครับพี่น้องก็คือ ถึงแม้ว่าสิมีเรื่องราวเกิดขึ้นเนาะครับเนาะแต่ว่า เราก็ต้องดำเนินการดำเนินชีวิตกันต่อไปครับ คือ มารไม่มีบารมีไม่เกิดเนาะครับเนาะ คือเราสิเฮ็ดงาน แรกคืองานกฐินเป็นบุญใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีดราม่าเข้ามาเรื่อง เงิน ร่วม บุญกฐินนะครับ จน มีหลายเรื่องราวให้เราต้องคิดต้องเฮ็ดต้อง ตัดสินใจกันมากมาย แล้วบุญกฐินก็ผ่านพ้นไปครับ แล้วเมื่อมาเป็นบุญที่สองบุญใหญ่ครับ บุญผ้าป่าการกุศล เพื่อที่สิสมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ นี่ก็เป็นบุญใหญ่อีกหนึ่งบุญครับ ก็มาเกิดเรื่องอีก เหมือนกับคำที่เพิ่นว่านั่นล่ะพี่น้อง มารไม่มีบารมีไม่เกิด แต่ว่าเราก็ต้องดำเนินการงานบุญของเราต่อไปครับสำหรับผู้ใดที่ สนใจนะครับพี่น้อง อยากร่วมบุญกับครอบครัวน้องอิงในงานบุญผ้าป่า ครั้งนี้นะครับ เป็นเป็นผ้าป่า การกุศลนะครับ วันที่สิบสองมกราครับ ที่จะถึงนี่ครับ สิบสองมกราที่จะถึงนี้ หลังปีใหม่นะครับ นี่คือ ที่เขาได้ นะครับ ที่เขาได้ร่วม ร่วม จองซื้อบัตรแข็งเนี่ย นำพ่อเอกครับ นี่พ่อเอกส่งมาให้บ่าวโทนลงข้อมูลนะครับบ่าวโทนไล่ลงอยู่ครับนี่ เห็นไหมครับ ผู้ใดสนใจครับทักมาสอบถามได้ทาง เพจนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเพจให้เบิ่งครับ นี่ครับ ทักมาทางเพจนี้เลย พ่อแม่อุ๋งอิงแฟนเพจนะครับ ผู้ติดตาม เก้าหมื่นเจ็ดพัน ครับ ตอนนี้ แล้วก็มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ คอมเมนต์เข้ามา หาบ่าวโทนนะครับ คอมเมนต์เข้ามาในคลิปหลายคอมเมนต์เลยว่าบ่าวโทน ปกป้องคนผิด ปกป้องไอ้จังสันจังซี่แบบ บ่เว้าไอ้ให้มันกระจ่างจังสันจังซี่คือ ที่บ่าวโทนเว้าว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ตีประเด็นต่างๆนานาก็คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ไม่เกี่ยวกับการลักขโมย สาเหตุที่มันเกิดเรื่องคือไม่เกี่ยวกับการลักขโมยนะพี่น้อง ไม่เกี่ยวกับที่พากันไปเว้าว่าของเสีย มาลัยเสีย จั่งซั้นจั่งซี้ มันคนละเรื่อง มันคนละประเด็นนะครับ พากันโยงไปถึงเรื่องไอ้มรดก เรื่องที่เรื่องนั้นเรื่องนี้ อันนั้นมันก็เป็นประเด็นที่เขาเว้าทีหลังขึ้นมาครับ แต่เรื่องที่มันเกิดเป็นต้นเหตุอีหลีน่ะ มันเป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องครับ มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่เขาเฮ็ดให้มันเป็นเรื่องใหญ่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วสาเหตุอีหลีน่ะมัน มันบ่น่าเกิดครับ มันบ่น่าเกิด มันบ่น่าเป็นเรื่องอะนะครับพี่น้อง คือสิเว้าจั่งใดล่ะ คือ คือการที่เราเห็นปัญหาเรื่องนี้เกิดขึ้นมาแล้ว มันก็มีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดี มันมีอยู่ในตัวของมันเองครับ ถ้าเรื่องนี้มันผ่านพ้นไป หลายๆคนอาจสิว่า โอ้ย ดีแล้ว ดีแล้วที่มันเกิดแค่นี้ ดีแล้วที่มันเกิดเรื่องนี้ ดีแล้วที่มันเกิดแล้วมันผ่านไปแบบนี้ ก็คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นทุกอย่างทุกเรื่องที่มันเกิดมาเนี่ย มันมีเหตุผลของมันครับ แต่ว่าเหตุผลที่เราสิเฮ็ดให้มันเกิดเรื่องเนี่ย มันเหมาะสมหรือไม่ แฟนคลับ เอฟ ซี ก็ไปหาเหตุผลต่างๆนานามา เพื่อที่สิมาเว้า เพื่อที่สิมาเม้น ทุกคอมเมนต์ โดยที่ข้อมูลความเป็นจริงน่ะ มันไม่มีเลยในแต่ละคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาน่ะ แต่สิ่งที่เห็นในโพสต์เฟซน่ะ คือมันเป็นเรื่องหลังจากที่มันเกิดเรื่องแล้ว อันนั้นคือประเด็นที่สอง อันนั้นคือเป็นประเด็นที่สาม แต่ประเด็นแรกที่มันเกิดขึ้นมาน่ะ มันไม่มีความเป็นจริงในข้อมูลคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่นำมาคอมเมนต์ เพื่อที่สิมาโยงใส่ประเด็นนี้เลย ผมก็เลยว่าพยายามอย่าจับต้นชนปลายให้มันไปทั่วทีปทั่วแดนครับ เรื่องราวมันเป็นจั่งใดเดี๋ยวมันก็ดนไปมันก็กระจ่างเองครับพี่น้อง เพราะว่าผมเห็นคอมเมนต์แล้ว ผมอ่านคอมเมนต์แล้ว คือผมเข้าใจในความฮักความแพง ผมเข้าใจในความรู้สึกพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคนหลายๆท่านครับ ฮักน้อง ห่วงน้อง ห่วงความปลอดภัย บางคนก็อยากให้หนีจากหม้องนี้ บางคนก็อยากให้ไปอยู่ไกลๆ น้องอยู่ในจุดนี้ก่อนที่น้องจะดังครับ น้องสู้ชีวิตอยู่จุดนี้กับครอบครัวพ่อเอกกับครอบครัวแม่น้อย ก่อนที่น้องจะดังครับ แล้วน้องพอน้องมีน้องเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัว น้องก็เลือกที่จะสร้างในจุดนี้ แล้วสิให้น้องไปอยู่ไสครับ จะให้น้องหนีจากปัญหาแค่นี้ หนีจากคนคนหนึ่ง เพื่อที่สิไปอยู่ทางอื่นซั้นบ่ครับ น้องเจอปัญหามาเยอะครับพี่น้อง ครอบครัวแม่น้อยเจอปัญหามาหลายครับ แต่ทุกครั้งทุกปัญหาก็ต้องมีคนที่อยู่เคียงข้าง คนที่คอยให้กำลังใจอยู่เสมอครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกก็รู้ก็เห็นแล้วว่าไผเป็นจั่งใด แต่ละคนเป็นจั่งใด พยายามอย่าเหมารวมนะครับ อย่าไปบอกว่าญาติพี่น้องพ่อเอกเป็นจั่งซั้น ญาติพี่น้องศรีสะเกษเป็นจั่งซี้ คนบ้านหนองคูเป็นจั่งซั้น คนบ้านหนองคูเป็นจั่งซี้ อย่าไปเว้าแบบนั้นครับ เพราะปัญหามันเกิดที่คนคนเดียว เราก็ต้องเจาะจงไปที่คนคนเดียวครับ อย่าสิไปเหมารวมครับ ชีวิตคนเราบ่ได้อยู่คือกัน ความคิดคนเราบ่ได้มีคือกันครับ การกระทำของคนเรามันไม่ได้เหมือนกันทุกคนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ที่ให้กำลังใจทีมงานหลังบ้าน ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวโทนสิไล่บัญชีต่อครับ เนื่องจากว่าบัญชีเนี่ยเยอะมากครับพี่น้อง น่าจะทะยานเข้าสู่ สามพัน ใบแล้วครับสำหรับบัตรแข็งนะครับพี่น้อง ก็ยังเหลืออีกประมาณครึ่งทางครับ กับระยะเวลาที่เหลืออยู่อีกประมาณ สาม สัปดาห์นะครับพี่น้อง กับการจำหน่ายบัตรแข็ง วันที่ สิบสอง มกราคมครับ บัตร หนึ่ง ใบ หนึ่งร้อย บาทครับ บัตร สิบ ใบ หนึ่งพัน บาทครับ แถมเสือหนึ่งตัวครับ พร้อมจัดส่งทั่วประเทศครับพี่น้อง บัตรแข็งเป็นรูปแบบสคสครับ มีลายมือน้องอิงเขียนคำอวยพรปีใหม่ด้านหลังทุกใบครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ